สวัสดียามสวยๆครับพ่อแม่พี่น้องพบปะกันดีคือเก่า บ่าวอุบลคนม่วงสามสิบครับ พาไปหาลอดงคือเก่าครับผมไปลุ้นกันมื้อนี้ อันมันครับ ดอกแรกแหกมันพี่น้อง เฮ็ดละโงกครับผม อู้จนมาบาน เฮ็ดละโงกครับพี่น้อง ดอกสวยๆเลย อื้อหือ สุดยอดครับผม เห็ดผึ่งสาดคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มาแพ็คคู่ ผึ่งสาดครับพี่น้อง เห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละดอกงามๆครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดผึ่งสาดพี่น้อง เบิ่งขา ดอกใหญ่แห้งดอกนี่ โอ้ยบานเบิดพี่น้องหมู่นี่ สามดอก โอ้เมื่อวานสงสัย กำลังบลูบิลีมั้งเมื่อวาน มาบ่เห็น เริ่มอยากห่างเนี่ยแล้วพี่น้องเฮ็ดก็ได้ ออกหลายมือแล้วคนก็เก็บหลาย นี่ทานพี่น้อง อู้ดอกงามนี่นี่ นี่ครับ แม่นเม็ดเลยนี่ กำลัง ตะเปาะแตะแปะนี่ก็แม่นนี่ อู้ดอกงามครับพี่น้อง เก็บไปทานครับพี่น้อง เก็บไปทานครับ ดอกกำลังงามๆเลย จุ่มเดียวเลยครับ ปาดขาก่อนครับ เห็ดเริ่มเบิดชุดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยเริ่มลุยเริ่มออกห่างแล้ว ย่างจนว่าเหงายังพอดอกสองดอก เห็ดนั่นแหละครับพี่น้อง กำลังตะมุตะมิ ยางเป็นกิโลสองกิโลจึงพอดอกสองดอกพี่น้องโอ้ย เหลือมโรยละเฮ็ดก็ได้ เบิดชุด โอ้ย หวานเบิดละพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ เสียดาย งามเมื่อวานนี้พอดี นี่บานเบิดเอาโลดโอ้ย เห็ดปวกขาวดำครับพี่น้อง สองดอก โอ้ยผึ่งสาดครับพี่น้อง ผึ่งสาดครับพี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลยดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง กำลัง ตะปอดตะแปะขึ้น เงียน เดี๋ยวถ่ายคลิปกันเด้อครับจึงสิตัดขา ดอกหนึ่ง โอ้ยเห็ดไข่ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งคนงานของเฮามื้อนี้ครับ กะพอได้แกงคือเก่าแล้วครับผมได้บ่หลายมื้อนี้ เฮ็ดเริ่มออกห่างๆ เริ่มเบิดชุดแล้ว ครับผม ให้เป็น เฮ็ดซัมเมอร์ปีแล้วครับผม แกงอยู่ดอกครับผม ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง ได้บ่หลายดอก ได้เป็นเฮ็ดรวมเฮ็ดซัมเมอร์ปีละมื้อนี้ เฮ็ดละโงกกับบานเบิดแล้วเบิดชุดเบิดแล้ว ถ้าชุดใหม่พุ่นล่ะ ถ้ามันออก